สวัสดีค่ะ เอฟ ซี คนรักโน่ณิทุกท่านนะคะ หวานกันไม่หยุดจริงๆนะคะสำหรับคู่ของโตโน่ภาคินและน้องณิชาณัฏฐณิชานะคะ ที่ความสัมพันธ์นั้นชัดเจนขึ้นทุกวันเนาะ มีโมเมนต์ความหวานมาให้แฟนๆได้ฟินตามกันตลอดเลย ล่าสุดเนาะก็มีโมเมนต์นะคะ มุ้งมิ้งขับรถชมวิวยามค่ำคืนนะคะ โอ้โห ใบหน้านี่สุดแฮปปี้มากๆเลยนะคะ ก็ทำเอาแฟนๆนี่กรี๊ดฟินจิกหมอนกันไปเลยค่ะทุกคน
ให้ณิชาเจียวไข่กรอบ
ไม่ไหวผมเคยกินไข่เจียวฝีมือณิชาแล้ว ผมกินหมดนะ
ๆแล้วบอกว่าไข่เจียวณิชาไม่ไหวหรอ
จำได้ไหม เอ้าแต่ผมกินหมดเออผมอาจจะพูด
เมื่อกี้พูดว่าไข่เจียวณิชาไม่ไหวหรอ
ไม่ใช่พี่บอกว่าเฮ้ยแผ่นดินไหว มีแผ่นดินไหวหรือเปล่าเมื่อกี้เหมือนรถสั่นๆไง ต้องหูเพี้ยน
โอ้ my god
ต้องต้องหูเพี้ยน ต้องหูเพี้ยน แล้วทำไมต้องเจียวไข่ให้พี่กินตอนนั้นเมื่อประมาณน่าจะสี่ปีแล้วมั้ง สี่ห้าปีแล้วทำไมไม่เคยเจียวให้พี่กินอีกเลย
อยากกินเหรอเดี๋ยวเจียวให้
เอออย่าดีกว่าไม่เป็นไร
<laughs> นิสัยไม่ดี
นอกจากว่าพี่ไปลบมาแล้วพี่ไม่ได้กินอะไรมาสี่ห้าปีแล้ว พี่
ไปลบอะไรอ่ะ
พี่ถึงจะยอมกินไข่เจียวต้องไง
โอ้โห มันแย่มากเลยเหรอ
โอ้โห ก็
เดี๋ยวรอใหม่รอใหม่
แบบ
แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะคะของคุณโตโน่ภาคินนะคะ ซึ่งไหว้ขอพรนะคะ พระธาตุพนมเนาะ ก็อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ คุณโตโน่ก็ต้องไปถ่ายหนังถ่ายละครนะคะ ที่ต่างประเทศเนาะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านเนาะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกเครดิตภาพและวิดีโอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ